สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 5 สิงหาคม 2565 เรามาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ วันพฤหัสที่ 28 กรกฎาคม 2565 เวลา 11 นาฬิกา นายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และนายศักดิ์สินตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน คณะทำงานเฉพาะกิจตรวจสอบอุบัติเหตุ อุบัติภัย หรือการประสบอันตรายจากการทำงานกรณีร้ายแรง พร้อมด้วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนนทบุรี และศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 1 พระนครศรีอยุธยา เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุลูกจ้างถูกแกนไฮดรอลิกของปั้นจั่นทับศีรษะเสียชีวิต ขณะทำการซ่อมบำรุงแกนไฮดรอลิกของปั้นจั่นในบริเวณโรงซ่อมบำรุงปั้นจั่น บริษัทอวงทรานสปอร์ตจำกัด จังหวัดนนทบุรี ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยจะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป วันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม 2565 เวลา 10:30 น.นางสาวปริยานันท์ ลิขิตสาร ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และนายศักดิ์สินตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน คณะทำงานเฉพาะกิจตรวจสอบการเกิดอุบัติเหตุ อุบัติภัย หรือการประสบอันตรายจากการทำงานกรณีร้ายแรง พร้อมด้วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสาคร และศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 7 ราชบุรี เข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ คานสะพานกลับรถหล่นทับรถยนต์ ทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ ทั้งนี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะดำเนินการเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุและดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป วันพุธที่ 3 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายศักดิ์สินตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน ได้ร่วมประชุมหารือกับแพทย์หญิงฉันทนา ผดุงทศ ผู้แทนคณะกรรมการการแพทย์ และนางสาวปาริน วิไลโรจน์ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนเงินทดแทน สำนักงานประกันสังคม เพื่อกำหนดแนวทางการป้องกันการประสบอันตรายจากการทำงานกรณีร้ายแรง ถึงขั้นสูญเสียอวัยวะบางส่วน ทุพพลภาพ หรือเสียชีวิต โดยได้พิจารณาแนวทางการประสานข้อมูลการประสบอันตรายจากการทำงาน การกำหนดพื้นที่ ประเภทกิจการเป้าหมาย และการสนับสนุนกิจการการดำเนินการร่วมกันระหว่างกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสำนักงานประกันสังคม โดยมีเป้าหมายให้สถิติการประสบอันตรายจากการทำงานทั่วประเทศลดลงอย่างต่อเนื่อง วันพฤหัสบดีที่ 4 สิงหาคม 2565 เวลา 9:30 น.นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมาธิการศึกษาเชิงนโยบายและกฎหมายแรงงาน ในคณะกรรมาธิการการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมประชุม โดยมีนางสาวอนุสรี ทัพสุวรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานการประชุม เพื่อให้ข้อเท็จจริงและแสดงความคิดเห็นในประเด็นเกี่ยวกับปัญหาการบังคับใช้พระราชกฤษฎีกากำหนดสาขาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุม ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2565 ที่มีผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน รวมทั้งกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องต่อคณะกรรมาธิการการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร จากนั้นเวลา 13 นาฬิกา ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการประชุมตรวจรับงาน โครงการระบบเตือนภัยสถานการณ์ไม่ปลอดภัยในการทำงานในรูปแบบดิจิตอล Safety App งวดที่ 1 โดยการประชุมดังกล่าว บริษัทคู่สัญญาได้มีการนำเสนอเอกสาร แผนการบริหารจัดการโครงการ และการศึกษาวิเคราะห์ความต้องการระบบเตือนภัยสถานการณ์ความไม่ปลอดภัยในการทำงาน ต่อคณะกรรมการตรวจรับงาน ก่อนทำการส่งมอบงานงวดที่ 1 จากนั้นเวลา 13:30 น.ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการพิจารณาทบทวนแผนยุทธศาสตร์ แผนปฏิบัติการ และจัดทำตัวชี้วัด กองทุนความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ครั้งที่ 2/2565 ที่ประชุมพิจารณาแผนปฏิบัติการดิจิทัลกองทุนความปลอดภัย และแผนการบริหารทรัพยากรบุคคล ระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 รวมทั้งกรอบหลักเกณฑ์การประเมินผลการดำเนินงานทุนหมุนเวียน และพัฒนาฐานข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการประเมินผลลัพธ์และผลกระทบของทุนหมุนเวียน ประจำปีบัญชี 2566 วันศุกร์ที่ 5 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้นายทวีสิทธิ์ บุญธรรม รักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการประชุมพิจารณารายงานการสอบสวนวิเคราะห์อุบัติเหตุ และโรคจากการทำงาน ครั้งที่ 3/2565 ที่ประชุมได้สรุปจำนวนรายงานการวิเคราะห์อุบัติเหตุ และพิจารณารายงานการสอบสวนวิเคราะห์อุบัติเหตุ และโรคจากการทำงานของศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานในกรณีต่างๆที่เกี่ยวข้อง จากนั้นเวลา 10:30 น.นายสุรชัย ชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน และคณะทำงานเฉพาะกิจตรวจสอบการเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัย หรือการประสบอันตรายจากการทำงานกรณีร้ายแรง พร้อมด้วยผู้แทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรี และผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 2 ชลบุรี เข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเพลิงไหม้สถานบันเทิง Mountain Bee อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ ทั้งนี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว และเชิญนายจ้างพร้อมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมต่อไป เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ยังคงดำเนินอยู่ต่อเนื่อง อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และทั้งหมดนี้คือการสรุปผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube กองความปลอดภัยแรงงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน